เจอกันครั้งแรกที่บ้านน้องสาวพี่ณัฐค่ะเขา มีงานเลี้ยงแล้วก็เราก็ไปกับเพื่อนของเราแล้วก็ไปเจอกันค่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ก็รู้จักกันใน Facebook
อ๋อรู้จักกันใน
ก่อน ค่ะ
Facebook ก่อนค่ะแล้วเป็นไงคะหลังจากที่เจอเขาคนนี้รู้สึกประทับใจเลยไหมคะหรือว่าชอบหรือว่าเฉย
เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวตอบได้ไหมคะ
ๆได้เลย แม่เจ้าสาวโยนคำถามได้ดีมาก เจ้าบ่าวว่าไงคะเจอกันใน
ชอบ
Facebook แล้วพอมาเจอตัวจริงตรงปกไหม
ตรงปกครับสวยกว่าใน Facebook ครับ
สวยกว่าใน Facebook ด้วยนี่ รู้สึกชอบเลยไหมคะ
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงอีกจีบเลยไหม
ก็จีบครับ จีบจีบจีบนานมาก
จีบนานมากด้วยนะคะใช้วิธีไหนจีบคะบอกเราหน่อยได้ไหม
เริ่มแรกอะพี่
ใช่
เริ่มแรกน้องเขาขายกระท้อนครับผมสั่งกระท้อนจากหลังสวน
อ๋อ
ส่งดอกไม้มาให้ทุกวันวาเลนไทน์ประมาณ3 ปีได้ครับพี่
โอ้ คือส่งมาให้ไม่ได้เอามาให้กับตัว
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
เขินครับ
เขินแหม แล้วอะไรที่ทำให้พิชิตใจผู้หญิงคนนี้ได้ให้น้องทิพย์ตอบแล้วกัน
ต้องให้น้องตอบครับ
เพราะดอกไม้3 ปีหรือเปล่าคะ
พี่ณัฐเขาเป็นคนที่ ใส่ใจความรู้สึกแล้วก็
ค่ะ
อบอุ่นดูแลเราแล้วก็รู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ให้ความสำคัญกับเราอะค่ะ
ค่ะก็คือเขาให้คุณค่าในตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งนี้คือทำให้เราประทับใจไม่ใช่เพราะดอกไม้3 ดอก3 ปีใช่ไหมคะ
มีส่วนหนึ่ง <laughs>
<laughs> มีโมเมนต์แบบว่าโรแมนติก
You're my always, you're my forever, you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my
เราจะมาเขียนคำว่าทิปกันค่ะอ้าวทอทหารค่ะม้วนหัวค่ะ ม้วนหัวอ้าวลากลง
น้องทิพย์จ๋าพี่นัดมาแล้วจ้ะ รักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมีย ใหญ่กว่าใคร ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้ต้องมีเมีย
When the sky is falling, I promise you.
You're always on my mind, all day just all the time. You're everything to me, brightest star to let me see. You touch me in my dreams, we kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you till I die, deepest sea, widest sky. The beauty of our love paints rainbows everywhere we go. Need you all my life, you're my hope, you're
ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
ก็4 ปีกว่าแล้วค่ะ
4 ปีกว่าแล้วทุกอย่างก็พิสูจน์ได้หมดแล้วเนาะจึงทำให้เราตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นชีวิตคู่ของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่สักขีพยานเพื่อนๆเยอะแยะเลย น้องทิพย์มีอะไรอยากจะฝากเป็นคำมั่นสัญญาไว้ให้กับผู้ชายคนนี้บ้างคะ
ก็ จะรักพี่ณัฐแล้วก็ ซื่อสัตย์ เป็นภรรยาที่ดีแล้วก็จะไม่เอาแต่ใจค่ะ
ค่ะ เจ้าสาวสัญญาแล้วนะเจ้าบ่าว มีอะไรอีกไหมคะ
ก็ขอให้เรารักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ปรบมือให้เจ้าสาวหน่อยค่ะ
White sky.
ก็น้องทิพย์เป็นคนจิตใจดีครับมองโลกในแง่ดีทำให้ผม อยู่ใกล้ก็มองโลกในแง่ดีไปด้วยคิดบวกครับแล้วก็น้องทิพย์เป็นคนกตัญญูครับรักพ่อรักแม่รักครอบครัวแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงครับ
ค่ะ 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 ค่ะผู้หญิงคนนี้เป็นคนคิดบวก
เรื่องงานนี้คือแบบต้องเป๊ะทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ มันก็เป็นผลดีนะแบบนั้น มันก็คือเรื่องจริงนะคะแขกผู้มีเกียรติค่ะถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่มีพลังงานบวกในตัวเองเยอะเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เราดีไปด้วยมันคือเรื่องจริงเลยค่ะเจ้าบ่าวคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่สักขีพยานมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันขอคำมั่นสัญญาต่อหน้าพวกเราทุกคนไว้ให้กับผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เชิญค่ะ
ครับก็ผมก็พูดเป็นภาษาใต้แล้วกันครับ ว่าผมก็ขอสัญญากับพ่อกับแม่ของน้องทิพย์แล้วก็ญาติทุกคนครับว่าจะดูแลน้องอย่างดีครับ ก็จะ ดูแลอย่างนี้วันนี้เป็นยังไงพรุ่งนี้ผมก็จะเป็นอย่างนั้นครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ และนี่คือคำจากใจของคู่บ่าวสาว